ยาง
คินคินทำอะไร ทำอะไร ใส่รองเท้าใคร ใส่รองเท้าใคร
แม่มันมัน
จะสูบอะไร สูบรถให้ปู่เหรอ
เออ
สูบรถให้ใคร
แม่ ยางรถ
อ่ะสูบ อุ้ย ออก อ่า
สูงมาก ดูยกหล่อหล่อ
อ่ะสูบสูบ
ดูไม่ได้ แข็ง พี่ซื้อมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ อ่ะสูบ
ไม่ใช่
เออไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนั้นนะมันใส่ไม่ได้ ลมปู่จะออก
เราปูจะไม่ออก ลำโพงก็ไม่ออก
อย่าทำอย่าทำมันมันจะยางแบนมานี่แม่จะเสียบตรงนี้ เอา เป่า
ไม่ใช่
มันทำไม่ได้